โอ้ อากาศยามมื้อเช้านี่ก็ดีเว้ย เฮ้ย เว้าแล้วก็ลูกเมียมันไปไสวะ คือบ่เห็นหน้าเห็นตามันวะ เอ้อ เอา เว้าแล้วก็บ่ตายง่าย ตัวละมันมาแล้วตัวนั้น เอ้า เอ้า
พี่น้อง
มาแต่ไสนี่ อุ้ย
ข้อยไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้เจ้า
บ่
แม่น เอานี่
ไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
แม่น อันนี้เจ้ามักหั้นแหละ
ว้าย ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอย่างดีเนี่ย อย่างดีมันต้นเนี่ย
แม่น เส้นเล็ก
เส้นเล็กเนาะ เจ้าคือรู้จักใจไปแล้ววะ
โอ้ย ก็ธรรมดาเนาะ เออ เมียกัน
เออ
อันนี้เจ้ามักให้มันเนาะ อันเมียเก่าเจ้านั่นเขาเฮ็ดขาย เขาก็เลยไปซื้อมา
อีหลีนี่บ่เฒ่า
อีหลีแล้วเนาะ เป็นหยังคือสิมักกินคักแท้ อันข้อยเฮ็ดกินนี่มันบ่แซ่บบ่ หรือจั่งใด
ก็แซ่บอยู่เฒ่า อันนี้มันก็เป็นกินแบบ
แบบจั่งใด
บ่ได้อันนั้นนะ โดนๆ กินเทื่อนึงอะนะ บ่ได้กินประจำ คือเมียซะเด้เดี๋ยวนี้นะ เมียเฮ็ดให้กินมันกินประจำเด้ล่ะเฒ่า
บัดนี้ข้อยเฮ็ดให้กินคือจ่มนั้นจ่มนี้ บัดนี้ของเขามันคือว่าแซ่บดีคักแท้
เอา โดนๆ กินเทื่อนึงมันก็แซ่บ
ที่มันเว้าคือเนาะ บัดนี้ข้อยเฮ็ดให้เป็นจั่งใดเกาะ คือว่าตีมักตีแท้ ข้อยบ่เฮ็ดบ่ดีหม่องใด
ดี ยังสิบ่ดีเดี๋ยวนี้นะ
ดีแม่นบ่
เออ
เป็นหยังคือต้องลืมเขาบ่ได้ จำเป็นต้องกินของเขา
ข้อยก็บ่ได้ว่าให้เจ้าไปซื้อร้านนั้น เจ้าไปซื้อร้านนั้นเฮ็ดหยังซั่นน่ะ
เอ้า มื้อนั้นเจ้าก็ไปพ้อกันอยู่เซเว่น ก็คุยกันบักโดน ไผๆ เขาก็เห็น เจ้าไปคุยหยังกับเขา
โอ้ย มันก็แม่นอยู่หั่นล่ะ ไปพ้อมื้อนั้นก็บ่ได้เว้าหยังเด้อล่ะเฒ่า เขาก็ว่า อันเห็นกันก็ทักกันธรรมดามาล่ะ เออๆ น้อๆ ไปธรรมดาหั่นบ่ล่ะ เออ ก็บ่ได้มีหยังดอก อย่าไปคิดหยังหลาย อุ้ย
วันนี้เป็นหยังต้องละเมอ นอนละเมอฮอดซื้อเขา มันเป็นหยัง มันคิดมันบ่ได้ธรรมดาแล้วเจ้านี่นะ
บ่
ขนาดนอนยังละเมอซื้อเขาแหม
โว้ไป เจ้าก็เลย
ข้อยบ่ดีบ่งามบ่สวยบ่เลิศของซ้ำคือเขาจั่งใด เอ้า เจ้าเว้ามามึงดู ข้อยบ่ดีหม่องใด
ทุกหม่อง
ทุกหม่อง เฮ้ย
โอ้ย
ฉันก็ไปหาเขาหุ่นบ้านนึ่งข้าวนึ่งน้ำให้กินซักผ้าซักแพรให้หัน
โอ้ยก็บอกไปเลยเฒ่าโอ้ยเรื่องบ่เป็นเรื่องเลี้ยวเลี้ยวไปแล้วก็เลี้ยวเนี่ยอันนั้นหลายเถาะ โอ้ยเจ้าก็บอกไปเลยเฒ่าข่อยก็ฮักเจ้าคือเก่าหั่นล่ะ
ไปสิให้อันเอาเป็นอีหยังเป็นอีหยัง
บ่เป็นหยัง
สิให้ไปแต่งให้กินบ่หรือว่าจังได
บ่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 เดี๋ยวข่อยสิไปกินเองดอก
เออก็ว่าไป
เออเออเฒ่า
จ้า
อันคันเจ้าเว้าเรื่องนี้แล้ว อันนี้เรื่องของข่อยสิมีรบกวนสิถามเจ้าหั่นไหมเอาไหม
เอาเรื่องหยังอีกบัดนี้อย่าว่าเรื่องเมียเก่าอีกนะ
บ่ โอ้ยอัน เรื่องที่ข่อยสิปรึกษาเจ้านี่นะ
เออ
ข่อยสมมุติเด้
เออเอาสมมุติ
สมมุติเด้อสมมุติเด้อ
เออ
มันเป็นเรื่องจริงนี่นี่สมมุติสมมุติสมมุติ
บ่แม่นเรื่องจริง
เออสมมุตินะ
แล้วก็บ่แม่นเว้าเรื่องเมียเก่าอีก
บ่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 แม่นเรื่องเมียเก่า
เอาปรึกษามา
บ่ อัน สมมุติเด้อ
เออ
อันคือว่าสมมุติว่าข่อย ไปมักเมียเขาจังซี่แหม
ฮะ
สมมุติสมมุติยังว่าสมมุติสมมุติอย่าเผาสมมุติสมมุติ
เออ
บัดที่นี่ เขาก็เลยว่า
อืม
คันเจ้ามักข่อยนั่น ให้เจ้าไปขอกับผัวข่อยเด้อว่าซั่น
เออ
เออ
เขาว่าหั่น
เออ เฮ็ดจังได๋ล่ะบัดนี้สมมุติว่าข่อยสิไปขอเขานี่สมมุติเด้อ
เออ
ข่อยสิไปขอเขานี่
อืม
ข่อยต้องได้เตรียมอีหยังแหน่เฮ็ดอีหยังแหน่มีอีหยังแหน่นี่เถาะ
โอ้
อืม
มันก็บ่ยาก
บ่
เออ
มันได้เตรียมอีหยังแหน่ล่ะเถาะ
มันก็จะมันเตรียมบ่หลายดอก3-4อย่างนี่แหละ
บ่
สามอย่างพอ
เอาสามอย่างบ่
เออสามอย่างนี่ก็พอ
เออเอาลองเบิ่งดูสมมุติเด้อสมมุติเด้อเอาหยังแหน่เตรียมหยังแหน่เถาะเตรียมหยังแหน่
อันดับแรกค่ะเนาะ
เออ
เออ ก็ไปหาจองวัดไว้
หึ
เออ
จองวัด
เออ อืม
เป็นหยังต้องไปจองวัดวะ
อืมอันที่สองเนาะ
เออ
อันที่สองนี่ก็คือ ไปจองโรงไว้
หึ
เออ ไปหาโรงไว้หั่นนะ
บ่
เออนั่นล่ะ
เริ่มแน่ใจแล้วกูบัดนี่จองโรงไว้
เออ
อืม
หาไว้
โอ้
อันตัวที่สามบัดนี้ตัวสุดท้ายแล้ว
เออ เออ
อันนี้สำคัญที่สุด
โอ้สำคัญที่สุดเลย
เออ
ไม่หยังล่ะครับ
เอาก็ไปหาครูบาแล้ว ไว้มาสวดอภิธรรมศพเจ้าหั่น
ฮะ
เป็นจังได๋ สิเอาอยู่บ่
โอ้ สมมุติเท่าสมมุติอันนี้ข่อยสมมุติดินี่
เออ
ข่อยสมมุติข่อยบ่ได้เว้าเรื่องจริงข่อยสมมุติแบบหมู่ฝากมาถามหั่นนะ
อ๋อบ่
เออโอ้ยใจเย็นเถอะ ใจเย็นเถอะใจเย็น
เออ
อันสมมุตินะสมมุติ
เออ
สมมุติ
สิลุกง่ายบ่
ฮะ
สิลุกไปกินง่ายบ่ก๋วยเตี๋ยวนี่
เอออันเดี๋ยวข่อยสิไปกินเดี๋ยวนี้แหละ
คันบ่ไปกินสิแล้วไปหิ้มถังขยะ
เอ้ย อันบ่ข่อยสิไปกินเดี๋ยวนี้แหละบัดนี้ข่อยก็สิไปอันไป ถ้ามื้อแลงก็สิหยอดกดกรีดยางอะนะเออไปกรีดยางไปหยอดกดนะมื้อแลงเด้อ
อ๋อ เออยางเมื่อใดสิปะปามบ่แม่นยาง
บ่
เออเว้าผิด
เออทั้งปาล์มทั้งยางละ
มันยังคาสมมุติอยู่ เมื่อใดสิตัดปามหั่น
โอ้ยมันเพิ่งได้สองมีดนึง
ค่อยเว้าปาม
อันปาล์มมันก็ มันกำลังอีกจักสองมือก็สิพร้อมๆกันละครับพอดีครบ7มีดพอดี
เออ
อันนั้นก็สิ7วันพอดีก็สิพอดีตัดพร้อมกันเลยเท่าได้เงินหลายพร้อม
เออแม่นมันบ่
อืม
อืม
โอ้ยเนาะ
เอาตามนี้สนะ
เออเออคนสิไปดูดีแล้วเท่าเอ้ย
เออ
เออ
อันที่ถามนี่ก็บ่แม่นหยังดอก
มีอะไรเหรอ
เงินหมดแล้ว
เงินเบิดแล้วบ่
เออ
เออขอสิเฝ้าเร่งกรีดยางขอสิเฝ้าพอดีละปาล์มมันก็สิสุกพอดีละขอสิเบ็ดพร้อมกันละเท่า
อืม อืมอืมอืม
โอ้ย ไปก็ได้เท่าเด้อขอสิไปกินข้าวก่อนขอแล้วก็ต้องสิออกไปเฮ็ดเวียก
จ้า เออ
เออ
ไปไป
สมมุติ
สมมุติเนาะ
เออ
เออแต่สมมุติบ่อยเลยเด้อ
เออ
อีนี่ก็หมดความอดทนคือกันดิ เฮ้ย มันมักอีหลีบ่มาหาสมมุติไปมักเมียไผละบาดนี่ อย่าว่าเด้ออีเมียเก่านะฮะมึงก็รู้แล้วมึงเตรียมตัวเคารพธงชาติรถ หาจองศาลาไว้รถแหละมึงไง เฮ้ย จักเช็ดจังใดเว้ยเงินคำก็บ่มี ข้าวก็สิหมดกินแล้วค่าน้ำค่าไฟก็มาแล้ว เจ้าหนี้ก็มาทวงค่าเลขแล้ว มันสิฮอดเลยเด้เนี่ย โอ้ยจังไดว่าจังสิมีเงินมีคำเนาะ ว่าขายอย่างก็บ่ทันได้พอขาย หากก็ได้มีดสองมีดนึง คำว่าปามเนาะ ก็บ่ทันได้พอสิตัดมันยังพอได้สุกอยู่ โอ้ยจักสิจังไดวะ
โอ้ยจักสิจังไหนเนาะ เนาะ ยางกะลงปาล์มกะลงราคา ที่จะได้สิเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียกุ้มเฮานี่แหม่
มันให้บ่มีเงินอยู่ต้องไปถามเราก่อนว่าเรามีม่องเอาม่องอันนั้นบ่ บ่ซั่นมันบ่ไหวจังซี่ เขาก็ให้มาทวงน้ำเข้าอันนั้นก็ได้ โอ้ยอุกอ่างในบ้านนี้
หาเงินหาคำเสียเนาะเนาะ กลุ้มใจเด้
ไอ้
นั่น
เล็ก
ไม่หยัง
ค่อยนำหาเจ้าว่าซั่น
บ่น้ำหาหยังเหรอเฒ่า
ก็นำหานี่แหละเรื่องเงินเรื่องคำเฮานี่แหละ
บ่
เข้าสิมาหมดแล้วก็
บ่
จ้ะ
โอ
แล้วอัน
้
ค่าน้ำค่าไฟเขาก็มาทวงแล้ว
ค่าน้ำค่าไฟนะ
อืมมันฮอดเดือนเลยเด้
เอ อก็จังว่าข่อยนั่งอุกอังอยู่นี่ข่อยคิดหาวิธีอยู่เดี๋ยวนี้ เจ้าก็สิจังไดยังว่าเดี๋ยวนี้
เงินสิซื้ออยากซื้อกินมาเฮ็ดกินมื้อแลงนี่ก็บ่มีแล้ว
บ่
อืม
โอ้ โอ้ย มันบ่ได้ยากเด้เฒ่า ข้อยคิดมีวิธีหนึ่งแหม
วิธีใด
ว้าย บ่มีข้าวแม่นบ่ เฮาก็ไปหาอันขุดมันขุดเผือกมากินตั๊ว
ว้าย โอ้ย เจ้าก็มันสมัยแต่ก่อนโพด อันนี้เดี๋ยวนี้มันก็บ่แม่นแล้วเนาะ
เออ ก็ฮู้จักอยู่ดอกหว่า ก็เว้าไปซื่อๆ นี่แหละ ไผสิพาเมียไปหากินมันกินเผือกเดี๋ยวนี้ บ่มีอีหลีบ่เฒ่า ข้าวอยู่ในถังก็เบิดแล้ว
หมดแล้ว
โอ้ย
เจ้าไปหาดูเจ้าหั่น
ไปหายืมบ่เฮ้ย
เออ
หาหยิบยืมผู้ใดล่ะ นี่คิดบ่ออก
จักแล้ว ข้อยก็คิดแล้ว ข้อยก็คิดบ่ออกคือกัน แต่ว่าข้อยมาปรึกษาเจ้านี่แหละ
ข้อยคิดออกแล้ว
ผู้ใด
เออ มีผู้บ่าวมามักอีแม่ผู้หนึ่งว่ะ
เอาแม่นบ่
เออ ข้อยคิดออกแล้ว
เออ
เอาอีแม่เป็น <laughs> เอาอีแม่ไปขู่พ่อใหญ่ศรี
เอาแม่นบ่
เออ ลาวมามักอีแม่ ลาวมาหาอีแม่ วนมาหาจีบอีแม่อยู่หั่น
ว่าแล้ว หนูว่าอยู่ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่อันนี้คือมาดีแท้สิดอก
เออ
เซาแลง
เออ เดี๋ยว ข้อยสิไปยืมนำลาวเด้อ ยินบ่เฒ่า เออ
เอา เพิ่นมักอีแม่ติ
เออ
มักย่าติ
เออ ข้อยสิใช้แผนนี้ เด้อ
ข้อยเบิ่งแล้วทรงมีเงินมีคำอยู่พ่อใหญ่อันนี้
เออ ข้อยก็ว่าจั่งละ
เจ้าสิไปว่าจั่งใดกับลาวล่ะ
เฮ้ย ข้อยก็สิบอกว่าอีแม่บอกมายืมตั๊ว
บ่
เออ
เอาหน้าแม่ย่าไป
<laughs> ไปเฮาขายยาง เฮาจะเอาไปคืนเพิ่น
เออ
แม่นบ่ล่ะ
เออ แม่นความเจ้า
เออ
คิดที่ดีมาก
เออ อันนี้ถ่าข้อยเด้อเฒ่าเด้อ
ฮะ
ถ่าข้อย เดี๋ยวข้อยสิไปหาพ่อใหญ่ศรีอยู่บ้าน
โอเค
เออ
ให้ข้อยไปถ่าอยู่เฮือนบ่เลยจังได๋
เออ เจ้าไปถ่าข้อยอยู่เฮือนเด้อ
เออ
โอเค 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 เดี๋ยวจัดการให้เฒ่าเอ้ย แป๊บเดียว
โอเค ผัวก็ไปหาหม่องยืมเงินได้แล้ว ให้ไปถ่าอยู่เฮือนว่าติ ก็สิพอมีหวัง <laughs> ค่านี้ก็สิพอมีอยู่ดอก
โอ้ย ฮ้อน สสิมาฮอดเฮือนนั่น แม่ศรีก็ได้ โอ้ย ลาวไปไสเนาะ โอ้ย แม่นบ่ มันสิยืมเงินลาวนี่ ลาวสิบ่เว้าบ่ว่า โอ้ สิก็ตายเพิ่นแฮงแท้ โอ้ย เฮ็ดจั่งใด๋ เฮาต้องยืมเด้ เฮ็ดเพื่อลูกเพื่อเมียเด้ บ่ได้เด้ บ่ได้ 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 ลาวอยู่เฮือนบ่น้อ สิใช้แผนอีแม่ซ้ำนะ มา เอา เพื่อปากเพื่อท้อง เอาตัวรอด เป็นหยังเป็นกันแล้ววะ โอ้ อยู่ตัวนั่งตรวจปวดอยู่หั่น โอ้ ลาวคิดบัญชีหยังวะ อ่านอีหยังวะ อ่านหนังสือธรรมะบ่ มาแต่วัดบ่หั่น โอ้ย
ห่วย โอ้ยอีนายนี่ก็มาจ่ายแล้วมื้อเช้านี่ <coughs> เหลือหลายคนอยู่ตัวนี่ บ้า บัดยามมาเอาคือเอาง่ายบัดยาม มาเอามาให้คือเด็ด สิได้นำท่วงพุ่นบ่ พู้นน่ะเหลือเป็นคือ กระโดดพวกกัน พวกมาเอานี่ก็มาเอาง่ายเด้ บ่มีพลาดดอกพ่อใหญ่ มื้อนั่นมื้อนี่ เป๊ะเป๊ะเป๊ะ บัดยามเอามาคืนเฮามาดู ท่วงแล้วท่วงอีก โอ้ย มือคือเป็นคันๆว่ะ โอ้มันเป็นหยังตากะสะเม็นบาดนี้เอ้า ดวงดีคือดวงซวยหรอ บ่เคยเป็นคือเป็นว่ามื้อนี้ ตากะสะเม็นเพราะตาบาดนี้
นี่สิ
เอาแม่หยัง
เป็นไงครับสบายดีตัว
สำบายดี
บ่นะ
เป็นไดคือได้มาฮอดพี่
สบายดี โอ้ยก็มาเยี่ยมมายามมาเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านโอ้ยใหญ่ดีตัวนี่เนาะภาษีเนาะ
ว้ายพูนบริเวณ
บ่โอ้
สวน เป็นไดแม่อยู่ดีมีแฮง
เออก็อยู่ดีมีแฮงอยู่เด้ล่ะ
เอ้ยสิได้ไปเล่นนำอยู่ดอก
เออไปก็ไปตัวพ่อเอ้ย
อืม
อัน ภาษีเจ้านี่ก็
อืม
เข้าวัดเข้าว่าเนาะ
เออ
โอ้ปิด
เอาก็เข้ามาแต่ใดได้หรอ
บ่
อืม
ปิดแต่มีเงินมีคำมีคนมีอหย่างโอ้ราศีกระจับรอเลยนี่
อืม
ว้าตัวคือรอหรอวะ
โอ้มึงอยากได้หยังล่ะมึง
บ่
เอานี่
บ่จะได้หยังล่ะอันอีแม่
ข้าวตอกแตกเนาะกินข้าวตอกแตก
เพิ่นบอกให้มาหา
บ่แม่วางเลย
โอ้ยละว่าหั่นมื้อใดว่างๆก็บอกพ่อสีมา
ห่วย
อันไปเบิ่งมันหยาคันถอกคันแท้เด้อคืออยู่ได้พอเอ้ย
ห่วยบ่มันคืออยู่บ่ ฮะ ห่วย
นี่ต้องไปถึงใจต้องถึงเด้อ
โอ
ใจต้องถึงใจต้องปั้มเด้อพ่อสีเอ้ย
้ บ่
เออมันแม่นดิ
อืม
เอออัน
แล้วเว้าอีหลีบัดติ
เออเอาอีหลีแหล้วโอ้เฮ็ดหยังพ่อเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
เบิ่งพวกเขาอั่นเอาเงินไปเขาบ่มาเอาเงินมาคืนบัดนี้
บ่โอ้แปลว่าพ่อสีสิมีเงินเติบอยู่ไหนคนยืมได้นี่เนาะ
อืม ก็บ่มีหลายดอกก็
บ่
มีอยู่
บ่
พวกมายืมพวกมาเอานี่ก็มีแต่พวกรู้จักกันนี่ล่ะ
โอ้อัน บ่ยังดอกมื้อนี้ อันลูกเต้ามีธุระซั่นดอกมันสิมีแนว รบกวนซั่นดอก
อืม มีหยังธุระหยังล่ะ
โอ้ยอันพอดี มันนั่นจังซี่นะอันเข้าอยู่อันในมันถังมันก็สิเบิดเลยแม่พอสี
อ่า
เออเอามันก็สิเบิดแล้วก็พอดี เงินจะเอาให้ลูกไปโรงเรียนก็ มันก็ขาดมันเขินนะครับ สิ้นเดือนมันบ่ทันแหม อัน ว่าสิมายืมเงินกับพ่อสีซิได้อเดี๋ยวนี้
ยืมเงิน โอ้ คนพ่อหน้าพ่อตา
เอ้ายามมันบ่ทันมันก็บ่ทันเด้พ่อสีเอ้ย อีแม่ก็เลยบอกให้มาหาซั่นดอก
แม่บอกอีก
อือ
แม่จงหั่น
เออ อันได้บ่ล่ะพ่อสี
โอ้ย ยืมมันก็บ่มีแล้วตอนนี้
บ่
ดิเบิ่งดูนี่
อืม
ผู้เขายืมไป
โอ้
หัวกระจายมาเจ้าเดียวนึง
อืม
ว่าสิเอามาคืนก็บ่เอามาคืน
บ่
มันสิทวงยากจังว่า
โอ้
มาหาเฮาหั่นโอ้ยนี่ดอกก็บ่ได้คิดแพงเด้
บ่ อืม
ว่าเห็นอกเห็นใจกัน
บ่ โอ้ อันเว้าอยู่นี่เป็นตาได้บ่ล่ะพ่อสียืมอยู่ก่อนบ่ได้บ่จักพันจักหยัง
ยืมจักพันติ เดี๋ยวไปเฮ็ดหยังพัน
อืม ก็ไปใส่ตัวเนาะ
โอ้ยยืมก็บ่มีแล้ว มันมาเจ็บเขาบ่ได้ยังวะ
บ่ได้อีหลีเด้อพ่อสีเลย
โอ้ย มันบ่แม่นบ่ได้มันบ่มี
บ่
อันเดี๋ยวนี้มันบ่มีพ่อยังบ่มี
โอ้ เออบ่เป็นหยังดอกซั่นพ่อ แต่ซั่นก็เดี๋ยวข้อยเองสิไปบอกอีแม่ก็เด้อว่าเจ้าบ่ให้ยืมเด้อ
เออ ห่วยๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าไปบอกเราเด้ เงินด้ามพันนี่มาเอาก่อนมาเอาก่อน เด็ก ห่วยหมอนี่แม่ อย่าไปเว้าให้แม่จงฟังเด้ ปฏิว่าลูกมายืมเงินด้ามพันนี่บ่มีปฏิว่าอีกละกลับมาก่อนเว้ย